สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่วง tie-in ของนะครับก็ต้องขอบคุณสถานที่วัดอะไรนะ
วัดใหญ่ชัยมงคล
วัดใหญ่ชัยมงคลที่ให้สถานที่เราถ่ายทำนะครับวันนี้นะครับ ร้อนไหมรู้สึกว่าร้อนนะ
ร้อนมากเลยแดดส่อง
นี่เลย เรามีพัดลมมิลวอกกี้นะครับทางสาขาอยุธยานะครับเขาเอ่อเป็นสปอนเซอร์ให้เรา เย็นชื่นใจมากครับตัวนี้จะมีทั้งหมดสามระดับนะครับระดับแรกคืออะไรครับ เย็นเล็กน้อยนะครับระดับสองก็คือเริ่มแรงขึ้นนะครับระดับสามก็คือแรงมาก
แรงมาก
ก็คือดูนะครับดูความแรง
มันอยู่ได้กี่ชั่วโมงครับเนี่ย
การใช้งานคร่าวๆประมาณนะครับเบอร์หนึ่งของแบตห้าแอมป์เต็มๆก็อยู่ประมาณสิบสี่ชั่วโมงนะครับเบอร์สองก็ประมาณแปดชั่วโมงเบอร์สามก็จะเหลือประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับอันนี้ประมาณคร่าวๆนะครับตัวนี้
อันนี้จะเป็นแบตเตอรี่นะครับทั้งหมดเลยนะของมิวอกกี้นะครับเดี๋ยวพี่หลงแกจะบอกอีกรอบหนึ่งนะครับแล้วก็ ที่บ้านมีทำงานช่างอะไรไหมครับ
ก็ไม่มีครับ
อ้าว แล้วกูเข้า
มีมีครับมี
เอ่อเอ่องานช่างมีเป็นประเภทอะไรบ้างครับ
เอ่อประเภทเจาะอะไรเงี้ยครับ
เออแล้ว
แต่เวลาเวลาใช้แบบเครื่องที่มันมีสายครับมันไม่มันไม่ค่อยถนัดมือครับ
นี่ครับ ผมมีตัวมานำเสนอ
อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
กล่องกระดาษ ไม่ใช่สว่านนะครับตัวนี้เป็นสว่านไร้สายเลยนะครับ
แล้วมันดียังไงครับ
มันดีก็คือมัน
สะดวกไหมครับ
สะดวกครับสามารถพกพาไปได้สะดวกสบายนะครับแล้วที่สำคัญคือใช้แบตหนึ่งก้อนได้ทุกขนาดเลยครับ
มันชื่ออะไรครับผม
มันชื่อ เอ็ม สิบแปด เอฟ ไอ ดี สามสิบ นะครับโอเค พอแล้วของปากของคอ
เข้ารายการ
วันนี้นะครับเราจะมาทำการเล่นเกมกันนะครับรู้กันยังครับทุกคนว่าเราวันนี้เราจะมีเล่นเกมกัน
ไม่รู้
เกมอะไร
เอ่อเกมนั้นก็คือเกม อะไรนะ
คำต้องห้ามครับ
คำต้องห้ามครับกติกาเป็นไงไปดูกัน คุณผู้ครับเอ่อตอนที่เราเดินทางเข้ามาเนี่ย เราเจออะไรมาอย่างแรกครับ
เจอถนนครับ ก่อนก่อนเราจะไหว้พ่อแม่เราเราเราต้องใช้อะไรไหว้ครับ
ใช้มือครับ
อ๋อใช้มือ
ใช่ครับ
แล้วก็เป็นพวกแบบดอกไม้นี่เอาอะไรเอาอะไรไหว้
ดอกไม้เหรอครับ
ไปพ่อไหว้พ่อแม่นะ
มะลิครับ
อ๋อดอกมะลิโอเค
อ่ะน้องออมครับ นี่ตอนนี้เรามาในฐานะอะไรครับ
คน
คน โอเค
เปครับเปครับ เอ่อที่เราเดินเข้ามาเนี่ยครับนอกจากพระแล้วเราเห็นอะไรบ้างครับ
ต้นไม้
เออ
เหลี่ยมกันดีจริงๆเลย
แล้วถ้าเราบวชเนี่ยเราต้องไปที่ไหน <laughs> เวลาเราบวชอ่ะเราจะไปไหน
ไปบิณฑบาตครับ
อ๋อ ไปบิณฑบาตไปบิณฑบาตนะ
คุณออมครับเอ่อนักท่องเที่ยวนี่ส่วนมากนี่เขาจะมากี่คนครับ
มากันหลาย
คุณบุ๊คครับ
ครับ
นอกจากที่เห็นพระบิณฑบาตแล้ว เราต้องเราจะเห็นพระทำอะไรบ้างครับ
ทำวัดครับ พระทำวัดเช้า
อ๋อเช้า
พี่ดีมพี่ดีมถ้าเราจะเข้าไปไหว้พระเราต้องเข้าไปที่ไหน
ครับ ในศาลาครับ
อ๋อศาลา
อืม
ยอมไม่ยอม
เอ่อ
อ่ะ
พี่ครับคำที่ตรงข้ามกับโบสถ์คืออะไรครับ
ตรงข้ามกับโบสถ์นี่มองเป็นวัดนั่นแหละนี่มอง
เรียบร้อยตาย
โอเคโอเคครับโอเค
โอเค
นึกว่านึกว่าคำว่าวัด
อ่าคำผัวนี้ได้ไหม
ฮะ
คำผัวนี้ได้ไหม
ไม่ได้
โอเคจบเลยจบเลย
บุ๊กบุ๊กพระพระนั่งอ่ะ แล้วถ้าพระเมื่อยอ่ะ พระทำไง
นอนนอนเหรอ
นึกว่าบุ๊กรู้เลยนึกว่าบุ๊กรู้เลยบุ๊กคิดว่าคำว่าอะไรคิดว่าคำว่าอะไร
ไม่รู้ก็ยังคิดกำลังคิดอยู่พระนอน
พี่พี่อะไรที่มันอยู่ในคลอง
คลองเหรอครับ
เวลาเราเราเรามาไหว้พระเราต้องลงไปคลองกันเราต้องไปเก็บอะไร
เอ๊ะรู้แล้ว
รู้เลยอ่ะ
รู้เลย
อืมเก็บอะไรหรอ
เก็บอะไร ติ๊กตักติ๊กตักติ๊กตัก
เก็บดอกไม้
เอ้ยรู้แล้ว
ออมครับคำผัวนี้ได้ไหม
ไม่ได้
อ้าวโหจบแล้วเรื่องใครวะ
เป็นเป็น
อ่าหมดเวลาแล้ว
อ่า
ตอนนี้เราก็ต้องทายคำบนหัวของตัวเองครับ
ทายถูกได้หนึ่งคะแนน
เอ่อทายถูกได้หนึ่งคะแนนนะครับ
พระเจ้า
อืมพี่ยอมอะไร
เอาเอาเริ่มเริ่มเฟก่อน
เอาเฟก่อนเฟคิดว่าอะไรครับคำบนหัวของตัวเองคืออะไรครับ
คิดลองคิด
ในวัดอ่ะเราเราเข้าวัดมาเราเจอ
อืม
เออลอง
เจดี
เอ้ย
รู้ได้ไงวะ
รู้ได้ไงวะ
รู้เจดีเออเจดี
ต่อไปของพี่เหรอ
อืม
ดอกบัวปะ
เออ
เออ
ดอกบัว
ของกูอะไรวะเนี่ย
ยังไม่รู้เลย
ออมโดนถามน้อยอะเนี่ยเออมันมันก็เลยได้
จอดรถมาปุ๊บเราเจออะไร
รถตุ๊กตุ๊ก
จบแล้วเรียบร้อยไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว
ใช่ไหม
เดี๋ยวมาเลยถามมาเลย
เฉลยเฉลย
โอเค
นักท่องเที่ยวว่าแล้วต้องนักท่องเที่ยว
อ่ะใครจะก่อนเอาเลย
บุ๊ก
บุ๊กแล้ว
เราจะทำบ้านเนี่ย เรามีค้อนมีตะปู เราต้องถืออะไรก่อน
ค้อน
อ่ะพี่ดิม
โดนเลยเหรอคำแรกโดนเลยเหรอ
พี่ดิมเวลาเราตอกไม้เราใช้อะไรตอก ตุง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 
ใช้น็อตครับ
เป้ครับเอ่อสว่านภาษาอังกฤษคืออะไรครับ รู้ไหม
เออไม่เก่งภาษาอังกฤษ
แต่เรารู้ใช่ไหมว่าสว่านมีหน้าที่อะไร
ไม่รู้
ไม่รู้เลยเลย
ไม่รู้
อ๋อนี่สว่านเนี่ยเขาเรียกเป็นอะไร
เป็นชิ้น
อืม
จานบอล ถ้าเรา จะจะลื้อจะลื้อแบบพวกปูนพวกอะไรฮะ เราจะนึกอะไรไปก่อนอย่างแรก
อืมนึกถึงคิวช่างครับของฮาร์ดแวร์
รู้เลยเหรอ
เป้ครับ เอ่อ ตะปูเนี่ยต้องใช้อะไรครับ ต้องใช้อะไรตอก
ค้อน
อ่าค้อน ตะปูใช้อะไรตอกครับ
ค้อน
อ่า ตะปูใช้อะไร
ใช้ค้อน
อ่า
เจอกันเลย
พี่เวลาเราจะทำให้ไม้มันบางอ่ะเราต้องใช้เครื่องอะไรทำ
เครื่องจักรครับ
เฮ้ยเกือบไม่
เครื่องจักร
พี่เฟย์พี่เฟย์แล้วถ้าสมมุติเราจะเจาะอย่างเงี้ยเราต้องใช้อะไร
ตะปู
เออ
พี่ดีไหมถ้าเราจะเจาะเราต้องใช้อะไรเจาะ
ใช้สว่านครับ
อ่า
ออมเครื่องสว่านมันต้องใช้อะไร
อุปกรณ์ที่
อุปกรณ์
ใช้มือ
พี่ อยากหนูอยากให้ให้แผ่นไม้มันบางอ่ะเราต้องใช้เครื่องอะไรที่มันทำ
ดูละ เขี่ยเจียง
ฮะ
เขี่ยเจียงแน่นอน
ฮะไม่ได้แดกผมหรอก
เรียบร้อยรู้แล้ว
ออมออม เครื่องสว่านอ่ะ มันต้องใช้
เมื่อกี้เฟย์พูดว่าอะไรนะ
เอ้ยเมื่อกี้พี่อ๋องพูดสว่านป่ะ
สว่าน
แน่เออไม่เป็นไร
เป็น
สว่าน
ก็ไม่เป็นไร
อ๋อสว่านของพี่คำนี้ผู้ผิดผิด
สว่าน สว่านเป็นตัว
เออ
สว่านเขาเรียกเป็นตัว
เป็นดอกได้ปะเรียกเป็นดอกสว่านได้ปะ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เรียกเป็นตัว
อ๋อเล่นเป็นตัว
ใช่เหรอ
ที่บ้านเรียกเป็นตัว
ไม่หมายถึงพี่หมายถึงดอกดอกไง
พี่ดีมแล้วถ้าตะปูเนี่ยมันเป็นสนิมแล้วมันเจาะ โดนมือเราเนี่ยเราจะทำไง
เจ็บครับ
เอาตรงเลยเจ็บ เจ็บ
เฮ้ยมันยากแล้วอ่ะมันรู้กันแล้วอ่ะพวกเนี้ย
อืม
อืม
เอาทายดีกว่าหมด
เวลาดีกว่าเอาทายดีกว่า
ทายถูก
อ่ะของผมเครื่องเจียร์
อ่าใช่
บีม
ตะปูครับ
โอ้
ดอกสว่าน
บุ๊ก คำมันคำมันหัวมึงคือคำว่าไก่
บุ๊ก ตอบมาเลย ไม่ใช่
อ่ะแล้วแต่ผมบอกแล้วนะ
รถไฟ ไปไหน
ฮะ
รถไฟไปไหน
ไอ้ กูรู้แล้วคำนี้ ไม่ได้ไป
ไม่ได้ไปไหน
เราอยู่กับที่
อ๋อ
อ๋อ
พี่เว
ฮะ
เออเค็มเปรี้ยวแล้วก็อีกรสหนึ่งรสอะไร
บูด
โอ้รสบูดโอเค
อ่า
โอเคโอเค
เปครับ อ่าต้มยำต้มยำกุ้งเนี่ย
ทำไมเป็นคนลืมบัว
ในในข้างในอ่ะมีอะไรมั่ง
อืม
ส่วนผสมของต้มยำกุ้งมีอะไรบ้างครับคร่าวๆก็พอไม่ต้องเอาละเอียด
อืมมีอะไรบ้าง
เนื้อ
อ่ะอ่ะ
อ่ามีเนื้อ
นะเนื้อเนื้ออะไรครับ
อืม
ทำไมกลัวไป
เออกลัวอะไรอ่ะ
ไปกลัวไปกลัว
อะไรอ่ะ
ไม่กล้ามันจะ อ้าวมีอะไรมั่งอ่ะ
อืม
เอาไม่ถามอ่ะมีอะไรมั่งครับผม ในต้มยำกุ้ง
อืม
มีเห็ด
อ่ามีเห็ด
อ่าเห็ดเห็ดอ่ะเห็ดหนึ่งเห็ดมีหนึ่งแล้วอ่ะ
ได้สามอย่าง
พี่ให้สามอย่างมีอะไรมั่ง
มีเห็ดมีข่า
อ่าค่ะ
เออ
มีตะไคร้
อ่า
มีไข่
โอเค
อ่า
เออ
พี่ดิมกินเห็ดไหม
ไม่กินครับ
อ่าเรียบร้อยไม่กินครับ
ไม่กินเหรอ โอ้โห
แบบ
โบก
อืม
โบก โบกถามอะไรตอบได้
ได้
<laughs> กลับบ้านอะกลับยังไง
กับทางรถไฟ
ได้
รถรถ
กูพูดไหนกันเนี่ยเขา เรียบร้อย
อ่ะ เอาครับ
ว่า
ตอนนี้เราไปเอ่อเมนูทอดไข่ใช่ไหม
อ่า
ไข่มันกลมๆใช่ไหมในส่วนผสมของไข่อะมีอะไรมั่ง
อ่า มีน้ำมัน
อ่าน้ำมัน
อ่า
อ้าวอะไรวะเนี่ย
<laughs>
ไม่มีใครถ่ายพี่เลย
พี่
เฮ้ยเฮ้ย
พี่ไม่รู้ว่ามันหัวอ่ะครับ
บอล ตอนเย็นเนี่ยเวลาเสาร์อาทิตย์เนี่ยเราต้องไปที่ไหน เสาร์อาทิตย์ตอนเย็นๆวัยรุ่นชอบไปเดินกันอ่ะ
เสาร์อาทิตย์เหรอ เสาร์อาทิตย์ตอนเย็นๆวัยรุ่นชอบไปเดินกันเหรอ
เออ
อืมพี่เดินร้านเกมอ่ะ
เฮ้ย
แล้วเวลาเราไปซื้อผักเราไปซื้อที่ไหน
เอ้ย
แน่รู้เลยทีเนี้ย
เรียบร้อยโอ้ยได้ไป
เอ้ยห้างสรรพสินค้า
นี่
นั่นนี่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 
เกรดเกรดพรีเมียมซะด้วย
ออมออม
ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยปะ
ฮะ
ก๋วยเตี๋ยวเรืออร่อยไหม
no
ไม่อร่อยเลยใช่ไหม
ออมน้ำปลามีส่วนผสมอะไรบ้าง
ฮะ เกลือ
เกลือแล้วอะไรอีก
ปลา
แล้วอะไรอีก
แค่นี้
ใช่เหรอ
ใช่เขาเอาไปหมักเขาเอาไปหมัก
ออมปลาอร่อยปะ
อร่อย
อร่อยปะเบ
อร่อย ไม่น่าหลงกลเลยอ่ะ
อะไรเนี่ย
มีเวลามีเวลา
ใกล้หมดยังพี่ป๋อ
น่าจะเหลือนิดอ่า
ได้อยู่ได้อยู่
เฮ้ยทำไมกูฆ่าตัวเองตลอดเลยวะ
ระหว่างกบเสือน้ำเต้าชอบอะไรมากกว่า
เสือ
เสือ
เออ
มันรู้แล้วนะเนี่ย
รู้รู้แล้ว
รู้แอบว่ามันรู้แล้ว
แล้วถ้าเราจะไปตลาดอย่างเงี้ย
ครับ
ต้อง
ถามต่อ
เราจะไปซื้ออะไร
เอ้ามันก็แล้วแต่ที่ทุกคนใฝ่ฝันว่าอยากไปซื้ออะไรนะครับ
ใฝ่ฝันด้วย ไปซื้อของต้องใฝ่ฝันด้วย
ภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ฮะ
ภาษาอังกฤษได้ไหมครับ
ได้
ฟิช
ปลา
กบ
ฟอก
หมา
ดอก
แมว
แคท
ไก่
ไม่บอกไก่เอ็กเอ็กเอ็ก
แล้วกุ้งเหรอครับ
กุ้งอะไร
ตลาดครับ
เรียบร้อย
อี พี ต่อไปเราจะไปทำอะไรกันนะครับ ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับ
อ่าครับ
ต้องขอบวันนี้นะครับต้องขอบคุณมิวกี้ด้วยนะครับ ที่เป็นสปอนเซอร์ให้เรานะครับแล้วก็ฮาร์ดแวร์เฮาส์สาขาอยุธยานะครับ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วครับ โอเค สวัสดีครับ
บ๊ายบาย